ไอดอล สิบสี่ สามเณรอรหันต์วันนี้คือ กุมารกัสสปะสามเณร เอตทัคคะด้านแสดงธรรมให้วิจิตรพิสดาร กุมารกัสสปะคลอดออกมามีหน้าตาน่ารัก พระเจ้าประเสนที่โกศลทรงเลี้ยงดูจนเจริญวัย ต่อมาได้ขอบวชเป็นสามเณรในสำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันหนึ่งผู้เป็นเพื่อนในอดีตชาติ ซึ่งได้ไปเกิดเป็นพรหม ได้ลงมาและผูกปัญหา สิบห้า ข้อให้แก้ แล้วบอกให้ไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อสามเณรได้ฟังการแก้ปัญหา สิบห้า ข้อ จากพระบรมศาสดา ก็เกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลานั้นเอง ต่อมาพระกุมารกัสสปะได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศ ด้านการกล่าวถ้อยคำอันวิจิตรไพเราะ สมบูรณ์ด้วยเหตุและผลนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ สุขกายสุขใจ แข็งแรงร่ำรวยตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร